ราชกิจจานุเบกษาประกาศนะครับให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีก็คือสำหรับท่านที่ย้ายกระทรวงนะฮะก็ต้องพ้นจากตำแหน่งเดิมไปก่อนทีนี้ผมเอาขาเข้าเลยก็แล้วกันเพราะขาออกส่วนใหญ่ก็เข้ากลับมาใหม่อยู่ดีครับมีท่านภูมิธรรมโอ้โหนี่จริงๆก็เป็นไปตามโผนะท่านภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกนะครับแล้วก็ว่าการมหาดไทยท่านสุชาติตันเจริญเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนี่ย้ายมานะเป็นรัฐมนตรีว่าการอวนะครับคุณอรรถกรสิริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่ว่าไม่ได้ควบรองนายกนะ
ครับ ตามโผ ครับ
แล้วก็คุณฉันทวิทย์ตันสิทธิ์ครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายกชายเดชอิศขาวทองฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอันนี้ตามข่าวเลยนะคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชื่อนี้มาช้าแต่มานะแล้วมาแบบไม่มีเปลี่ยนด้วยนะฮะ
ครับ
นายกแพทองธารชินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้แหละที่หลายคนติดดาวเอาไว้ให้เลยนะฮะว่า
ชัดเจนนะ
จะเป็นเพื่อความเชื่อมั่นมั่นใจความชัวร์ในการร่วมครม.ถึงแม้จะมีการจะตัดสินคดี จะรับหรือไม่รับคดีวันนี้หรือไม่นะครับอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์ครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณลินทิพรนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคุณเทวัญ ลิปตพัลลภเป็นช่วยว่าการศึกษาธิการทั้งคู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณอนุชาสะสมทรัพย์ครับช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ หมอแทนคุณชัยชนะเดชเดโชช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอ๊ะวันก่อนเห็นบอกมีโพสต์เรื่องของทางการแพทย์ไปแล้วใช่ไหมหลายคนก็แซวว่าเฮ้ยนี่นโยบายรัฐมนตรีช่วยหรือเปล่านะฮะ
เริ่มแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นที่ชัดเจนในครม. 1/2 ของแพทองธารนะครับ
ครับ
เป็นไปตามโผแทบจะ 100% ในส่วนที่มีโผในช่วงท้ายที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะได้อธิบายนะอย่างเช่นคุณสุชาติชมกลิ่น
ครับ
คุณสุชาติชมกลิ่นเท่ากับอยู่ที่เดิมนะ
ที่เดิมคือถ้าไม่มีชื่อใหม่ก็แปลว่าอยู่ที่เดิมฮะ
อยู่ที่เดิม และถ้าไม่ได้มีชื่อออกก็เท่ากับยังอยู่ในครม.อยู่
ครับ
นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับประเด็นสำคัญเลยก็คือว่านายกไปพ่วงรัฐมนตรีวัฒนธรรมแล้ว
ฮะ